ถูกจับกลางสี่แยก มาร์กี้ ราศรีขับรถหรูก็ไม่รอดถูกจับกลางสี่แยก ถึงกับบอกเองเลยว่าเกมแล้ว นางเอกสาวคุณแม่ลูกแฝดมาร์กี้ ราศรีภรรยาป๊อก พัสสันกร โพสต์ยอมรับความผิดกลางโซเชียลโดนพี่ตำรวจจับขณะนั่งอยู่ในรถลัมโบกินี่หรูพร้อมแคปชั่นว่า ถ่ายเสร็จปุ๊บพี่ตำรวจจับเป็นคนขับเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะครับขอใบขับขี่ด้วยครับก็จริงของเขา ไฟแดงก็ไม่ควรโดยผู้กองไอซ์พิชพงศ์เพื่อนสนิทก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ตำรวจทำตามหน้าที่ครับ เพื่อนๆคนบันเทิงคอมเมนต์กันรัวๆมาปรางวิราการก็บอกว่าโดนซะหนึ่งสาวมาร์กี้ ได้คอมเมนต์ตอบด้วยว่าเกมเลยจ้าด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์หลายคนบอกว่า เพิ่งรู้เซลฟี่ระหว่างรอไฟแดงก็ไม่ได้บางคนก็บอกว่าทำประจำลัมโบก็ไม่รอด เป็นต้น ถึงแม้ว่าป๊อกพัสสันกรและมาร์กี้ ราศรีจะเคยเปิดให้ชมบ้านกันไปแล้วแต่ก็เป็น เพียงบางส่วนเท่านั้นยังไม่จุใจเหล่า FC เนื่องจากยังตกแต่งไม่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ ดูเหมือนจะได้ฤกษ์งามยามดีที่ทั้งคู่พร้อมเปิดบ้านทุกส่วนให้ชมกันแล้วโดยล่าสุด ในรายการ Pocky on the Run ทางช่อง YouTube Mindset TV ป๊อกและมาร์กี้ก็ภูมิใจนำเสนอ บ้านกันแบบไม่มีกักเริ่มจากโถงทางเข้าสุดหรูที่ทำเอาใจมาร์กี้เป็นพิเศษยอมลงทุนใช้หินอ่อนแท้ มาทำเป็นพื้นเพราะใช้แค่ไม่กี่ตารางเมตรส่วนพื้นในตัวบ้านจะใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนแทน นอกจากนี้กระจกระหว่างโถงทางเดินด้านหลังก็ยังถูกใช้เป็นคลังเก็บรองเท้าอีกด้วยในส่วนของตัวบ้านชั้นล่าง ถูกทำให้มีลักษณะคล้ายตอนอยู่คอนโดคือห้องนั่งเล่นและห้องกินข้าวสามารถมองเห็นกันได้